สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาตามหา skin ของเหล่า Cameraman ในฝั่งของ Multiverse กับเจ้าเหล่า skibidi toilet ตัวแปลกๆกันนะ เอาละค่ะ จะมีตัวไหนให้เราตามหา skin กันบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย ขอบอกเลยว่า skin ใน map นี้นะคะ ค่อนข้างจะเสมือนจริงมากๆเลยแหละ ดูจากข้างหลังของเราดิ เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างที่เป็นตัวฟรีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ออกตามหา skin กันก่อน ตัวนี้ค่ะเขาคือหัวหน้าของ Clockman พอเราเก็บแผ่นป้ายรูปภาพของเขาได้แล้วแล้วก็ มันก็จะปลดล็อก skin มาให้เราลองแปลงร่างค่ะ
โอ้โหว้าวมาถึงก็ได้เลยนะเนี่ยตัวสวยซะด้วย
เราก็กดไปที่ฟังก์ชันของไฟล์ค่ะ แล้วเราก็เลือกตัวที่เราเก็บรูปภาพมาได้ค่ะ แล้วก็กด merge ที่ชื่อนั้นเลย
ว้าวหล่อจุง
โอ้ยตัวนี้เป็นหัวหน้าของ Clockman ใช่ปะ ดูท่าวิ่งเขาดิ เขาวิ่งแบบย่อๆด้วยนะ
ถ้าวิ่งเขาตลกจังเลย
เขาถือไม้เท้าด้วยล่ะ อันนี้วิ่งแบบผู้นำใช่เปล่า <laughs> แล้วก็สามารถเอาไม้เท้ามาเคลื่องกับบานหัวได้
เฮียนี่น่ะนี่น่ะตีกระบาลเลย
มันเป็นไม้เท้าวิเศษหรือเปล่าอ่ะโอ้ยตีทีนึงน่าจะหัวแบะเนี่ย คิดว่ามันน่าจะเป็นไม้เท้ากายสิทธิ์แน่ๆเลยแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปตามหา skin ตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะ
จะมีตัวอะไรอีกน่าตื่นเต้นจุง
เดี๋ยวเราเข้าไปทางสามแยกตรงนี้นะคะ เราจะเห็นโคนไอศครีมหรือว่าเป็นร้านขายไอศครีมอยู่ข้างหน้าค่ะ
ว้าวอ้อมรู้ใจพี่เคนกำลังอยากกินไอติมเลย
ไม่ใช่จะไปตามหา skin ตรงร้านนั้น
อ้าวเฮ้ยอดกินเลย
นี่ตรงนี้ตรงไปที่ร้านขายไอศครีม มันก็จะมีแผ่นรูปภาพของ Drillman ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น Drillman 05 นะคะเหมือนกับว่าเขาจะไม่มีดอกสว่านอยู่บนหัวนะ เราลองแปลงร่างเป็นเขาดูนะ เฮ้ยมันไม่มีดอกสว่านอยู่บนหัวจริงๆเลยอะ
<laughs> ตลกนะดูท่าวิ่งเขาดิ
แต่ว่ามีท่าวิ่งนะ เฮ้ยมันมีท่า jump scare เลยนะแต่ละตัวนะท่า jump scare ของเขาคือการต่อยค่ะ
นี่นะนี่นะไอตัวปลอม
ไม่นะชกเลยชกเลย
ไอตัวปลอมหน้าตาเหมือนกันนี่นะ
ไหนนั่นแหละตัวปั๊ม
ไหนนะตัวปลอม
ไอตัวเลียนแบบ
อ้าวไปไหนแล้วเฮ้ยอะเฮ้ยอะอ้าวผิดทาง
ทางนี้ทางนี้ <laughs> รู้สึกเหมือนจะสายตาสั้นนะ <laughs> นี่ท่า jump scare เขาเหรอท่า jump scare น่าจะเป็นท่าต่อสู้ของพวกเขานะไม่มีดอกสว่านก็ใช้วิธีต่อยเอาละกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตรงใจกลางเมืองกันก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเป็นทางสามแยกเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เราจะวิ่งแบบผ่านตึกไปเลยนะคะ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน แล้วก็วิ่งตรงไปตรงไป แล้วก็พอถึงทางแยกค่ะ ให้เลี้ยวขวาเลยค่ะ เราจะเห็น skin แต่ไกลๆนะน่ะ
อุ้ยใครยืนอยู่
เห็นตั้งแต่100 เมตรมาเลยล่ะ
ไหนไปดูใกล้ๆสิ
เป็น time travel Clockman หรือเปล่านะ ตัวเนี้ยเป็นตัวแบบ time travel ไม่น่าเลยล่ะ นั่นไงจริงๆด้วยอันโน Clockman
เฮ้ยตัวโปรดพี่เคนนี่นะ
ตอนนี้เขาก็ชอบเหมือนกัน มันจะมีแบบแอนิเมชันเวลาเรายืนอยู่นิ่งๆนะคะ พอยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย มันก็จะมีท่าประจำตัวของเขาแต่ละคนค่ะ อย่างท่า jump scare ก็จะเป็นท่าแบบคล้ายๆแบบท่าตะปบนะคะ
อ๋อหอยหล่อเลย
แล้วก็มีท่ายืนแบบเท่ๆแบบนี้ด้วยนะ
เฮ้ยดูดิเขามีท่ายืนอยู่เฉยๆด้วยนะยืนอยู่เฉยๆนานๆแล้วมันจะหมุนหัว
เดี๋ยวต้องรอยืนอยู่นานๆนะยืนนานๆยืนนานๆเดี๋ยวเขาก็จะหมุนหัวให้เราดูนี่ไงหมุนหัวแล้ว
โอ้โหเหมือนใช้ท่าไม่ตายเลย
เหมือนใช้ท่า time travel เลยนะตัวนี้เท่มากเลยแหละแล้ว skin ของเขาแล้วก็โมเดลของเขาเนี่ยคล้ายๆใน Official เลยนะถือว่าเป็นโมเดลสวยๆอีกแบบนึงเลยล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อตัวต่อไปนะคะเราจะวิ่งผ่านรูปปั้นตรงนี้ไปค่ะเราจะสังเกตเห็นนะคะรูปปั้นที่อยู่ใจกลางถนนตรงนี้ให้เราวิ่งฝ่าสามแยกมาเลยค่ะแล้วเราก็จะเห็นทางด้านขวามือจะมีคำว่ากรุ๊ปตัวสีแดงๆนะคะให้เราวิ่งผ่านไปค่ะเราจะเห็นป้ายรถเมล์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะเราก็วิ่งตรงไปก่อนตรงไป เพราะว่าเราจะไม่รอรถเมล์ละเราจะวิ่งไปละ <laughs> ด้านหน้าของเราจะมีร้านขายไอศครีมนะ
กระดึกกระดุยกระดึกกระดุย แต่ปกติตัวเนี้ยเขาจะมีหุ่นยนต์แมงมุมให้ขี่ไม่ใช่หรออยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อมันเป็น Robux ถ้าเราอยากจะได้เราต้องเสีย Robux แล้วก็ที่ร้านขายน้ำค่ะตรงร้าน drink ตรงเนี้ยมันก็จะมีเจ้า Drillman ตัวใหม่ให้เราเก็บค่ะก็จะเป็น Drillman 03นะคะตัวนี้จะมีดอกสว่านอยู่บนหัวเนาะ
ว้าวหล่อไปอีกแบบนะแบบนี้
นี่ดูท่ายืนของเขาสักการท่ายืนเฉยๆของเขาก็เท่นะแล้วก็จะมีท่าแบบโจมตีนะคะท่าต่อยแล้วเวลาเรายืนอยู่นานๆเฉยๆนานๆเนี่ยมันก็จะเป็นท่ากอดอกค่ะเฮ้ยดูดิมันเท่มากเลยพี่เคนยืนเฉยๆหัวก็ยังพยักหน้าได้
ไม่ หล่อหล่อเป็นไงล่ะหล่อไหม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่รู้เข้าใจอะไรแต่พยักหน้าไว้ก่อน
ไม่เป็นไรเข้าใจเป็นใช้ได้
ไม่พอใจก็ต่อยเลยใช่เปล่าแต่ว่าถ้าอยากเท่ต้องยืนกอดอก <laughs> โอเคเหรอมาเริ่มต้นตรงใจกลางเมืองเหมือนเดิมแล้วเราก็จะวิ่งหน้าไปทางร้านที่บอกว่ากู๊ดค่ะร้านสีส้มๆตรงนั้นค่ะเนี่ยตรงนี้มันจะมีร้านกู๊ดอยู่ตรงนี้เนาะให้เราวิ่งผ่านค่ะไปตามถนนนะคะตรงนี้จะเป็นตึกสีแดงๆอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ
ไปเร็วไปเร็ว
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนนะ
ฮึบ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 เหมือนวิ่งจ็อกกิ้งเลย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยตามถนนไปก่อนตีโค้งไปก่อนตรงนี้แล้วมันจะมีคำว่าผับตัวสีเขียวๆนี้นะคะผับบาร์เนาะเราก็วิ่งผ่านไปค่ะไปที่ตึกที่เขียนว่า market ค่ะ
อุ้ยนั่นไงเขายืนเป็นเจ้าของร้านเหรอ
นี่ไงเขายืนอยู่หน้าร้าน market เขาคือ Drillman 04ค่ะตัวนี้น่าจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างเป็นเขาดูนะโอเคหลังจากที่เก็บ
ชเวฟ
skin ก็แปลงร่างเลย
ว้าวคนนี้ก็หล่อดูเสื้อเขาสินี่กอดอก่ด้วย
นี ใส่ชุดสูทเลยนะตาเต็มยศมากแล้วยืนเฉยๆก็กอดอกได้แล้วท่า jump scare ก็จะเป็นท่าต่อยเหมือนเดิม นายไม่ได้ใช้หัวเจาะใช่เปล่า <laughs> ช่วงนี้หัวเสียนะต้องใช้ต่อยไปก่อน <laughs> นี่ท่าวิ่งเหมือนท่าย่องอีกแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในโซนของ free merch กันบ้างดีกว่าค่ะตัวนี้ไม่ต้องหานะคะมีให้แปลงร่างฟรีเลยอันแรกค่ะก็จะเป็นเหล่า Cameraman ที่มาในชุดสูททักซิโดแบบเท่ๆแบบผูกเนคไทสีน้ำเงินแบบนี้นะคะดูดิชุดสูทแขนยาวของเขาสวยมากเลยแหละเป็นสีกรมท่านะคะแล้วหัวของเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆหัวกล้องถ่ายรูปจริงๆเลยแหละ
ยิ้มหน่อยครับ
<laughs> นี่ท่าวิ่งเหมือนท่าย่องเลยนะแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะแปลงร่างเป็น Drillwoman
เฮ้ยโอ้โห
นี่ดูท่ากระโดด
ดูดินี่มัน Roblox จริงๆเหรอเนี่ยเขาทำโมเดลเขาสวยเลย
นี่ดูท่าวิ่งท่าวิ่งท่าวิ่งก็เท่นะเป็นผู้หญิงที่เท่มากเลยค่ะ
นี่ I love you ก็ได้
แล้วยืนเฉยๆก็จะเป็นท่าแบบแจก mini heart love love นะ
รักทุกคนนะ
<laughs> นี่ท่าโจมตี
ยกเว้นโถส้วม
<laughs> โจมตี jump scare
ถ้าเจอโถส้วมต้องเสียบแบบนี้
นี่ดูสว่านทะลุสการเจาะทะลุทะลวงเลยนะแม่นยำมาก
ต้องเสียบไว้
แล้วก็ต่อไปค่ะจะแปลงร่างเป็น Large Drillman เขาบอกว่า Large Drillman ก็เท่ไม่แพ้กับ Drillwoman เลยนะ นี่ชูนิ้วชี้ได้เหมือนว่าเขาจะกดอะไรอยู่บนหัวนะ
เขากำลังโทรหาเพื่อนเขาก็ได้
อาจจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับว่าเขากำลังจะส่งสัญญาณให้กันหรือเปล่า
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่า
นี่ท่าโจมตีจะหา jump scare เอาสว่านเจาะพุ่งชนไปเลยอุ้ยอย่างเท่ตัวเนี้ยดูท่าวิ่งของเขาก่อนถ้ายืนเฉยๆนานๆก็เท่นะ โดยเฉพาะท่าโจมตีเนี่ยโจมตีเท่ไม่แพ้กับ Drillwoman เลยล่ะ แต่ Drillwoman เก่งกว่านะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ตัวนี้เราชอบมากเลย เขาคือ Titan Drillman โอ้โห มันเป็นเกราะส้มทั้งตัวเลยอ่ะ
นี่เป็นไงล่ะ หล่อไหมล่ะ
นี่ยืนเฉยๆก็คำรามได้อันนี้ท่า jump scare คือท่าต่อยนะ ยังไม่เจาะพื้น แต่ว่า skin ของเขาอะเท่เหมือนกับ Titan Drillman ไม่เบาเลยนะ อุ้ยดูดิใกล้เคียงกับ official มากเลย ซึ่งอันนี้ต้องเสีย Robux นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะ อย่างตัวแรกเนี่ยเท่มากเลย Titan Drillman เวอร์ชันอัปเกรดตัวเป็นสีแดง ตัวนี้ก็อยากได้ Clock Woman ตัวนี้ก็สวย น่ารักเซ็กซี่ นี่ Time Travel ที่ขี่แมงมุมแห่งกาลเวลา ตัวนี้เป็น Big Large Clockman ตัวนี้เท่มากเลยล่ะ
แล้วก็ตัวนี้ตัวโปรดพี่เคน Drillman Armor วิ่งอย่างเท่แล้วก็ Big Clockman ก็มานะ
โอ้โห Clockman แต่ละตัวเท่มากเจ้าพวกส้วมแม่เหล็กก็เท่นะ ดูดิไม่มีโมโม่เนี่ยโอ้ย ตัวนี้หลอนน่ะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย
Titan Clockman ก็เท่นะ
หล่อสุดจะบอกเลย
แต่ราคาไม่เบาเลย
น่าดิ
แล้วก็หลังจากที่เรายืนรอในเกมนานๆนะคะ เราก็จะได้เงินมาค่ะมาปลดล็อก Just Cozy Mutant Toilet
อ๋อหอนี่เขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมเนี่ย
พวกนี้ต้องใช้เหรียญเงินในเกมซื้อนะคะ ซึ่งเราว่าแค่แบบยืนรอใน map นานๆเราก็จะได้เงินมาใช้ฟรีๆแหละ แต่ถ้าวิ่งของเขาเหมือนหยองๆไงไม่รู้นะ วิ่งหยองๆ <laughs> เหมือนเขาจะเป็นยูทูบเบอร์เลยเนาะ ดูหน้าเขาดีน่ารักจุง แต่ว่ามือของเขาเหมือน mutant เลยนะ ต่อไปจะเป็น Toxic Toilet ค่ะ เราก็ใช้เงินในเกมซื้อ แล้วลองแปลงร่างดู โอ้โห ตอนนี้มันเหมือนแบบ เหมือนแบบตัวอะไรสัตว์ประหลาดน่ะ
น่ากลัวจังเลย
นี่มันพกถัง toxic มาเต็มถังกี่ถังเนี่ย
หน้าตาสยดสยองมากเลยดูจมูกดิ
มันจะไม่โดนตัวเองใช่เปล่า <laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย น้ำกรดของมันเนี่ย อุ๊ย เห็นแล้วหลอน ต่อไปจะเป็น Ghost Toilet ตัวนี้เป็นผีนะคะ ผีโถส้วม
นี่ มาพร้อมบาซูก้าบนไหล่ด้วย
เฮ้ย ตัวนี้ท่าทางจะโหดนะ อย่างนี้ต้องให้ Drillwoman มากำจัดนะ ถ้าเจอ Drillwoman หลักก็ รับรองว่าพวกนายไงเงิบแน่ <laughs> แต่ว่าถือว่า skin ของ Toilet ของเขาก็สวยนะโอเคจ้ะวันนี้เราก็แปลงร่างตามหา skin ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าใครอยากจะลองเล่นใน map นี้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะ แล้วถ้าชอบ map ตามหา skin แปลงร่างแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย